สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้อาจารย์จะพาสร้างแทนแกรมนะครับ โดยโปรแกรม geogebra นะครับแทนแกรมก็จะเป็นรูปเรขาคณิต 7 รูปดังนี้เลยนะครับมีสามเหลี่ยมรูปใหญ่ 2 รูป รูปเล็ก 2 รูปนะครับ รูปเล็กอย่างเงี้ยนะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 1 รูปนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากรูปกลาง 1 รูป แล้วก็สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ เราสามารถนำรูปเรขาคณิตทั้ง 7 รูปเนี่ยไปสร้างเป็นรูปต่างๆ รูปคนรูปสัตว์สิ่งของนะครับ ได้ถึงนับพันรูปเลยนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์นะครับ เป็นการสร้างเกมหรือสร้างของเล่น สร้างสื่อการสอนอะไรต่างๆ ได้ด้วย ตัวอย่างเช่น อาจารย์สร้างรูปนี้นะครับ ลองดูนะครับ รูปนี้นะครับ จะดูออกกันไหมว่ารูปอะไรนะครับ รูปนี้นะครับก็เป็นรูปหงส์นั่นเอง หรืออย่างรูปอื่นนะครับ เช่นอาจารย์จะสร้างรูปต่อไป ก็เป็นรูปกระต่ายนั่นเอง ครับเหมือนไหมนะ ก็สร้างได้มากมายนะครับ นับพันรูปเลยนะครับ อย่างวิดีโอที่อาจารย์เคยสร้างไว้ข้างบนนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรู้ว่าเราจะสร้างแทนแกรมนะครับด้วยโปรแกรม geogebra กันได้อย่างไร ก็ไปรับชมกันได้เลย จากคลิปที่ผ่านมาที่อาจารย์เคยแนะนำให้รู้จักกับแทนแกรมนะครับ ประวัติของมันแล้วก็การใช้งานการเล่น เกมแทนแกรมนี้นะครับ รวมไปถึงการทำแทนแกรมด้วยตัวคุณเองนะครับ โดยจากการพับกระดาษ และก็ตัดออกมาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นี่อาจารย์จะพาทำเป็นชิ้นงานบนโปรแกรมของ geogebra นะครับ พอทำเสร็จแล้วเราจะได้แทนแกรมอย่างที่เกริ่นไว้เมื่อต้นคลิปเลยนะครับ เรามาดูนะครับว่า ในการทำชิ้นงานแต่ละชิ้นต้องทำอย่างไร แล้วก็เริ่มต้น อย่างไรก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะสร้างวงกลม ขึ้นมานะครับ เป็นวงกลมที่กำหนด จุดศูนย์กลางกับรัศมีนะครับ ให้คุณผู้ชมคลิกที่เมนูอันนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ หน้าจอว่างๆนี้นะครับ กดปุ๊บกำหนดรัศมี 1 หน่วย ก่อนนะครับปึ๊บแล้วเราก็สร้างจุดอีก 1 จุดที่อยู่บนเส้นรอบวงนะครับ จุด 2 จุดนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ จุดแรกเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางที่อาจารย์จะเอาไว้เป็น จุดศูนย์กลางของ รูปเรขาคณิต ส่วนจุดที่อยู่บนเส้นรอบวงวงกลมเนี่ยจะใช้เป็นจุดใช้หมุนรูปเรขาคณิตทั้งหลายนะครับ อันดับแรกเลยผมจะสร้างรูปสามเหลี่ยมรูปเล็กนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนี้นะครับเราทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็สร้างเส้นตรงที่ผ่าน 2 จุดนี้มา 1 เส้นนะครับปึ๊บนะต่อไปเราก็จะสร้างรูปสามเหลี่ยมนะครับ จะให้มันใหญ่เล็ก แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับวงกลมที่เราจะสร้างนะครับอย่างเช่นอาจารย์อยากจะสร้างให้มันใหญ่สักรัศมี 2 หน่วยอาจารย์ก็คลิกที่วงกลมกับ ที่เลือกจุดศูนย์กลางกับรัศมีนะครับ มาเลือกที่จุดศูนย์กลางแล้วก็เลือก เรเดียนหรือรัศมีเป็น 2 กดตกลงนะครับ ต่อไปก็ใช้การจุด intersect นะครับอาจารย์จะเลือกจุด ตัดนะครับ ระหว่างเส้นรอบวงกับเส้นตรงนี้ปุ๊บเราก็จะได้ 2 จุด ต่อไปนะครับอาจารย์ก็จะ สร้างสามเหลี่ยม นะจาก2เส้นนี้จาก 2 จุดนี้นะครับ โดยจุดแรกก็จะหมุนจุดนี้ขึ้นไปรอบจุดนี้นะครับ ขึ้นไป 90 องศาทวนเข็ม อีกจุดหนึ่งก็จะหมุนลงมาตามเข็ม 90 องศานะครับ เราก็เลือกเครื่องมือตัวนี้นะครับ Rotate Around Point เลือกที่จุดที่จะให้มันหมุนก่อนแล้วก็จุด ศูนย์กลางนะครับ ปรับมุมเป็น 90 องศา ทวนเข็มนาฬิกาถูกแล้วนะครับปึ๊บได้ 1 จุด อีก 1 ครั้งนะครับ เหมือนเดิมเลย คลิกตรงนี้แล้วก็มาจุดศูนย์กลาง 90 องศา ตามเข็มนาฬิกา แล้วก็กดตกลงนะครับ ก็ได้มาแล้ว นี่ก็เป็น สามเหลี่ยมรูปแรกนะครับ ต่อไปเราอาจจะซ่อน Object ที่ไม่จำเป็นต้องใช้งานไปก่อนนะครับ อย่างเส้นตรงเนี่ยยังไม่ใช้ซ่อนไปเลย วงกลมวงนอกไม่ใช้ก็ซ่อนไปนะครับ วงในด้วย ปึ๊บเหลือไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะสร้างสามเหลี่ยมก็เลือกที่ เครื่องมือโพลีกอนแล้วก็คลิกได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจารย์แนะนำว่าอย่าเพิ่งสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ องค์ประกอบของสามเหลี่ยมเนี้ยไปสร้างรูปอื่นๆต่อไปนะครับ อาจารย์เอามาไว้ตรงนี้นะครับ ตั้งเป็นสามเหลี่ยมไว้อย่างเงี้ยนะ รูปสามเหลี่ยมต่อไปนะครับ เป็นสามเหลี่ยมขนาดกลางนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าสามเหลี่ยมขนาดกลางเนี่ยมันมีพื้นที่เป็น2เท่าของขนาดเล็กดังรูปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะสร้างโดยใช้ความยาวของด้านนี้นะครับ มาช่วยในการสร้างรูปสามเหลี่ยมขนาดกลางนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์สร้างวงกลมที่มีรัศมี1หน่วยขึ้นมาก่อนนะครับ จะเป็นพื้นฐานของทุกรูปเลยนะครับ เราจะสร้างอันนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็เพิ่มจุดที่อยู่บนเส้นรอบวงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเอาไว้สำหรับ เคลื่อนย้ายและจุดสำหรับหมุน ต่อไปอาจารย์จะสร้างวงกลมนะครับที่มีความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับเส้นนี้นะครับ ขนาดของ จุด2จุดนี้เลย เพียงแต่ว่าเครื่องมือของ geogebra นะครับ มันไม่มีการสร้างวงกลมที่กำหนด ความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ มีแต่กำหนดรัศมี เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะแบ่งครึ่งของมันก่อนนะครับ โดยอาจารย์จะใช้คำสั่งนี้นะครับ midpoint หรือ center นะครับ ก็คลิกที่จุด ปลายทั้ง2จุดปุ๊บ มันก็จะสร้างจุดกึ่งกลางขึ้นมา เราสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมา1เส้นนะครับ คือตรงนี้ จากนั้นเราก็จะสร้างวงกลมนะครับ โดยกำหนดรัศมีนะครับ ในชื่อเมนูที่ชื่อว่า compass นะครับ เลือกความยาวรัศมีก่อนปุ๊บ แล้วก็มากดที่จุดศูนย์กลาง ปั๊บ ได้แล้วนะครับ สเต็ปต่อไปเป็นขั้นตอนคล้ายๆเดิมนะครับ สร้างเส้นขึ้นมาที่ผ่าน2จุดนี้ สร้างจุดตัดของเส้นตรง กับเส้นรอบวงวงใหญ่นี้นะครับ จากนั้นเราก็จะหมุนจุดนี้ รอบจุดนี้นะครับ ขึ้นไป 90 องศา แล้วก็ ลงมา 90 องศานะครับ 2 รอบดูนะครับปึ๊บ ปรับเป็น 90 องศา ทวนเข็มนาฬิกาทำอีก1ครั้งนะครับ 90 องศาตามเข็ม นาฬิกา แล้วก็ตกลงนะครับ ได้รูปสามเหลี่ยมออกมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ซ่อนสิ่งที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้ออกไปก่อน ปึ๊บ อย่างเงี้ยนะครับ ซ่อนวงกลมไปด้วยก็ได้นะ ซ่อนไปนะครับ เราก็จะได้สามเหลี่ยมขนาดกลางอีกหนึ่งรูปไว้ตรงนี้แล้วกัน ต่อไปสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีพื้นที่เป็น2เท่าของรูปกลางนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะใช้วิธีเดิมจากการสร้างรูปเล็กมารูปกลางนะครับ อาจารย์ก็จะสร้างรูปกลางไปรูปใหญ่ด้วยหลักการเดียวกันนะครับ คืออาจารย์จะแบ่งครึ่งจุด2จุดนี้ก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง midpoint หรือ center นะครับ เลือกปุ๊บได้จุดกึ่งกลาง แล้วก็สร้างเส้นเชื่อม ตรงนี้ปั๊บนะครับ พอได้เส้นเชื่อมปุ๊บอาจารย์จะสร้าง สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับใช้วิธีการเดิมก็คือใช้วงกลมนะครับที่ กำหนดรัศมีเลือกก่อนนะครับปึ๊บรัศมี1ก่อน ให้เป็นจุดกึ่งกลางนะครับเพิ่มจุดหมุนเข้าไป จากนั้นอาจารย์ก็จะสร้างวงกลมรัศมีเท่ากับเส้นนี้เลยนะครับโดยใช้คำสั่ง compass นะครับ เลือกรัศมีก่อนแล้วค่อยมาเลือกจุดศูนย์กลางได้วงกลมแล้วนะครับ แล้วเราก็สร้างเส้นตรงนะครับที่ผ่าน2จุดนี้ ก็เลือกลายแล้วก็เลือกจุด2จุดปึ๊บนะครับ จากนั้นก็กำหนดจุดตัดนะครับโดยใช้คำสั่ง intersect นะครับจุดตัดระหว่างเส้นตรงกับเส้นรอบวงใหญ่นี้ พอได้อย่างนี้แล้ว นะครับก็หมุนเลยนะครับใช้คำสั่ง rotate around point จุดที่จะหมุนจุดกึ่งกลางนะครับหมุนขึ้นไป 90 องศาทวนเข็มนาฬิกา1รอบแล้วก็หมุนลงมา 90 องศาตามเข็มนาฬิกาอีก1รอบนะครับ ก็จะได้2จุดนะครับคุณผู้ชมอาจมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวอาจารย์ย่อหน่อยเนี่ยนะครับ2จุดนี้ เราก็ซ่อนมัน ซ่อน Object ที่เราไม่ใช้งานไปนะครับ ทีนี้สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับไม่ได้เอาไปทำอะไรต่อแล้วคุณผู้ชมสามารถสร้างเป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่ได้เลยนะครับโดยเลือกที่โพลีกอนแล้วก็เลือกที่จุดยอดของสามเหลี่ยมทั้ง3จุดนะครับ ได้แล้วแล้วก็ซ่อนจุดด้านข้างออกไปนะครับจุดตรงนี้ด้วย เหลือไว้แค่2จุดนะครับจุดนี้จะเป็นจุดไว้เคลื่อนย้ายจุดนี้จะเป็นจุดเอาไว้หมุนรูป คุณผู้ชมปรับสีได้เลยนะครับ สมมติอาจารย์จะปรับเป็นสี น้ำตาล ขนาด 80 นะครับจุดที่เอาไว้ ย้ายอาจารย์ให้เป็นสีดำแล้วก็ ปรับให้มันใหญ่ๆหน่อยโอเคนะครับได้มาแล้ว1รูป ย่อสักหน่อยนะครับทีนี้เนื่องจากรูปใหญ่เนี่ยมันมี2รูปนะครับอาจารย์จะไม่สร้างอีกรอบละอาจารย์จะใช้วิธีการ Copy นะครับอาจารย์ก็คลิกขวาคุม รูปใหญ่นี้นะครับกด Copy นะครับโดยใช้คีย์ลัดก็ได้นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V 1รอบ ครั้งเดียวพอนะครับอย่าไปกดหลายรอบไม่งั้นรูปมันจะเกิดใหม่หลายรูปเลยนะครับเปลี่ยนสีหน่อย นะเป็นสีเขียว เรียบร้อยนะครับย้ายมาไว้ตรงริมนี้แล้วกัน2รูป สามเหลี่ยมรูปกลางอยู่ตรงนี้นะครับ เช่นกันนะครับ เราไม่ได้ใช้งานอะไรมันต่อแล้ว เราก็สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้เลยนะครับ โดยอันดับแรกอาจารย์จะซ่อน Object ที่ไม่ได้ใช้ไปก่อนนะเหลือแค่นี้ แล้วอาจารย์ก็เลือก Polygon แล้วก็เลือกที่จุดยอดของสามเหลี่ยมทั้ง 3 จุด พอเลือกได้แล้วอาจารย์ก็จะซ่อนจุดยอดมาแล้วไม่ได้ใช้นะครับ โอเค ปรับสีให้มันแตกต่างกันหน่อย เป็นสีจุดเป็นสีดำขนาดใหญ่ๆนะครับปึ๊บ ขยับมาไว้งี้ ต่อไปสามเหลี่ยมรูปเล็กนะครับ อย่าเพิ่งสร้างเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เพราะเราต้องใช้องค์ประกอบของมันอยู่นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าอาจารย์เอาสามเหลี่ยมรูปเล็ก2รูปมาประกบกันอย่างนี้นะครับ มันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน รูปเรขาคณิตที่ อยู่ในแทนแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะ สร้างวงกลมขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เป็น แบบเดิมเลยนะครับ วงกลมรัศมี1เพิ่มแล้วก็จุดอีก1จุดไว้เป็นจุดหมุนนะครับ ต่อไปอาจารย์จะสร้างวงกลมนะครับ โดยให้มันมี รัศมีเท่ากับจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้ถึงจุดนี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะใส่ segment ให้มันก่อนนะครับ 2 จุดนี้ปุ๊บ แล้วก็เลือกวงกลมที่เมนู Compass นะครับ เลือกความยาวรัศมีก่อน แล้วค่อยมาเลือกจุดศูนย์กลาง แล้วก็สร้างเส้นตรงที่ผ่าน 2 จุดนี้ 1 เส้นนะครับ ต่อไปเราก็สร้างจุดตัดนะครับ ใช้คำสั่ง intersect นะครับ เลือกเส้นตรงแล้วก็เส้นรอบวงนะครับปุ๊บได้มา 2 จุด อีก 2 จุดนะครับ ก็คือจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มุมต้องเป็นมุม 90 องศาด้วยนะครับ หรือว่าเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะใช้วิธีการสร้างเส้นตั้งฉาก กับเส้นตรงเส้นนี้นะครับ ที่จุดกึ่งกลาง เราก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ ขึ้นมาอันแรกพอดีเลยนะครับ perpendicular line นะครับ การสร้างเส้นตั้งฉาก เลือกจุดหรือเส้นก่อนก็ได้นะครับ จะเลือกจุดกึ่งกลางปุ๊บ แล้วก็เลือกเส้นที่จะให้มันตั้งฉากคือเส้นนี้ปั๊บ มันก็สร้างมานะครับ เราสร้างจุดตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นสร้าง กดที่เส้นแล้วก็เส้นรอบวงนะครับ ก็ได้จุดตัดมาแล้ว คราวนี้เราก็จะได้สี่เหลี่ยม จัตุรัสขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวซ่อนสิ่งที่ไม่จำเป็นก่อนนะครับ ก็คือเส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้ เส้นรอบวงทั้งสองวงนะครับ ซ่อนไปก่อน แล้วเราก็ เลือกโพลีกอนนะครับ กดที่จุดยอดทั้ง 4 จุดของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วก็ซ่อนจุดมันไป โอเคนะครับ ตรงนี้ใส่เป็นสีดำเหมือนเดิม ใหญ่ๆหน่อย นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอาเป็นสีนี้ยังไม่มีนะครับ ความเข้ม 80 เท่ากันเลย ได้สี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยมันเกิดจากสามเหลี่ยมรูปเล็ก 2 รูปเช่นกันนะครับ แต่ว่าวางกันในลักษณะนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อันดับแรกเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เราจะสร้างวงกลม รัศมี 1 หน่วยขึ้นมาก่อนนะ เป็นจุด เอาไว้ย้ายกับเอาไว้หมุนนะครับ สร้างจุดหมุนด้วยอีก 1 จุดปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ต่อไปเราจะสร้างวงกลมนะครับ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ เส้นตรงนี้นะครับ ซึ่ง เช่นเดิมนะครับ มันไม่มีเครื่องมือสร้างวงกลมกับเส้นผ่านศูนย์กลาง มีแต่วงกลมกับ กำหนดรัศมีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้รัศมีเป็นเส้นนี้แทนนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ได้นะ ก็มาเลือกที่เมนู Compass นะครับ เลือกเส้นแล้วก็จุดศูนย์กลางปึ๊บ สร้างอะไรต่อครับ เหมือนเดิมเลยนะ สร้างเส้นที่ผ่าน 2 จุดนี้ แล้วก็เหมือนเดิมอีกนะครับ ใช้จุดตัดนะครับ intersect ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้ว คุณผู้ชมสังเกตนะครับ สามเหลี่ยมทั้งสองรูปเนี่ยมันวางแบบสลับด้านกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับอาจารย์ก็จะสร้าง จุดหมุนนะครับ โดยหมุน จุดนี้นะครับ โดยใช้จุดนี้เป็นจุดหมุนนะครับ ตามเข็มนาฬิกาลงมาที่ 90 องศาก่อนนะครับ อาจารย์ก็ใช้ rotate around point นะครับ เลือกจุดนี้ จุดนี้แล้วก็ใส่มุม 90 องศา ตามเข็มนาฬิกานะครับ clockwise ปึ๊บ จากนั้นเช่นกันนะครับ อาจารย์จะหมุนจุดนี้รอบจุดนี้นะครับ อาจารย์ก็คลิกปึ๊บ ปึ๊บ 90 องศาตามเข็มนาฬิกาเช่นกันนะครับ ปึ๊บ อาจารย์ก็จะได้ตรงนี้ ดู แล้วเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วนะครับ ซ่อน Object ต่างๆที่ไม่ได้ใช้งานไป แล้วก็กดที่ Polygon นะครับ เลือก จุดยอดทั้ง 4 จุด โอเคนะครับ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมด้านขนานมาแล้วนะ ซ่อนก่อนนะครับ ซ่อนก่อน สีแดงนะครับ จุดนี้เป็นจุดสีดำ ขนาดใหญ่ๆเลยนะ โอเค ครับ ต่อไปสร้างสามเหลี่ยมเลยนะครับ ก็ซ่อน Object ที่ไม่ได้ใช้ไปก่อนนะครับ เส้นพวกนี้ จุดตรงนี้ เส้นนะครับ แล้วก็จุดนี้ กด Polygon เลือก 3 จุด ที่เป็นจุดยอดนะครับ ผมจันใช้สีดำ ได้ไหม ลองดูนะครับ ถ้าจุดเป็นจุดดำ ผมมันกลืนไปหน่อยนะครับ อาจารย์จะใช้เป็นสีเทาพอละโอเค สามเหลี่ยมรูปเล็กมี2รูป เราก็ทำเหมือนรูปใหญ่นะครับ คลิกขวารอบไว้ แล้วก็กด Copy แล้วก็วางครับ ได้มา2รูปแล้ว เปลี่ยนสีมันต่างกันนะครับ ก็เหลือสีอะไรอ่ะ สีส้ม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ รูปเรขาคณิตทั้ง7รูปของแทนแกรม เราลองมาประกอบกันเป็น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสดูนะครับ ว่าทำได้ไหมนะ ลองทำนะครับ แล้วก็อันนี้สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็น รูปแทนแกรมที่เราสร้างมานะครับ คุณผู้ชมก็ไปลองสร้างดูนะครับ ตามแบบที่อาจารย์ได้ทำให้ดูนี่ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้อาจารย์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe ช่อง Master N คณิตศาสตร์เป็นมากกว่าตัวเลขด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนออีกก็ฝากรับชมแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ